สวัสดีเพื่อนๆเลย เอฟ ซี ครับ มามาฝนมาแล้วพี่น้องฝนมาแล้วมื้อนี้ แต่ว่ากับพึ่งตกครับ ตกแห้งสลับคอยอยู่ นี่ครับ หลังจากมันฮ้อนครับมื้อนี้ฮ้อนเอาอีหลี ฝนก็ทิ้งช่วงไป หลายมื้อแล้วละ เป็นอาทิตย์แล้วครับ มื้อนี้ก็ได้ตกลงมาแล้ว พอได้ซุ่มได้เย็นอยู่พี่น้อง มื้อนี้ ช่วงบ่ายครับบ่ายประมาณบ่ายสี่บ่ายสามแล้วละสามทิศอยู่บ้านครับ พอดีบ่ได้ถ้าได้ออกไปให้ไปหน้า ฝนตกลัดพอดีครับนี่นี่นี่ ตกแห้งอยู่เด้ ต้องสิเป็นตะตกโดนอยู่ครับเพราะว่าฟ้ามันยังมืดอยู่ นี่นี่แห้งมาแล้วครับนี่ ตกมาแห้งๆรถครับเพราะเขาเขามีน้ำเนี่ย ตกน้ำพี่น้องตกน้ำบ่มีลมบ่มีฟ้าครับบ่มีฟ้ามีหยังลมกับบ่แห้งนี่ ทิดคมกับเก็บกู้มันในมื้อนี่สามทิศว่าสิขึ้นไปเบิ่งทิดคมนั่นแหละครับช่วงบ่าย แม่บ้านเขาก็ไปซอยทิดคมอยู่ แต่ว่าฝนตกลงมานี่สิเฮ็ดได้บ่มื้อเช้าได้รถนึงแล้วทิดคมได้รถนึงแล้วครับ ทิดคมแกสินักไปทางให้ให้มันครับให้อ้อยแกกับบ่บ่ใครเฮ็ดดอก อ้อยแกเพิ่งปลูกเอาไว้เฮ็ดพันธุ์ครับ ส่วนมากสิเป็นมัน แกมีที่สำหรับปลูกมันนะครับ เป็นเป็นเป็นไฮ่บ้านเฮาเอิ้นไฮ่นะครับที่มันอยู่โน่นนะครับ ของสามทิศมันสิเป็นตะหน้าตะหยัง มันปลูกมันบ่ได้ เพราะว่าฮอดนานี่ละน้ำมันสิท่วมครับผมที่คมมันเป็นที่ดอนที่ดอนที่โน่นนะครับที่ทั้งโน่นทั้งดอนเขาเอิ้นไฮ่นะครับ สามทิศก็มีตั้งแต่ไฮ่หมองที่ยายนางปลูกข้าวโพดปลูกหยังนั่นล่ะ นี่แหละครับพอดีละฝนตกลงมา ข้าวโพดยายนางก็สิถือฝนถือหยังแน่ นี่ชีวิตที่ว่ากันมาครับ ตกแห้งเลยครับตกแห้งเลยนี่ โอ้ขันตกจากชั่วโมงหนึ่งหนึ่งนี่ได้การเลยครับ จะเฝ้าหยุดเด้อ สมมันห้อนครับเมื่อนี้แล้วก็ ไอเห็น ในพยากรณ์อากาศก็ว่ามันสิตกอยู่ช่วงบ่ายๆกับแม่นนี่หลีครับ แหมพอตะท่วงแน่ว่าตกแห้งเริ่มอ่อนลงอีกแล้วครับ นี่ครับฟ้าก็ได้ น้ำก็ไหลห้างลิ้นเต็มโอ่งแล้วครับ บักลำไยต้นนี้ก็ เมดแล้วครับเมดแล้ว ต้นนี้สีเป็นพันธุ์สีชมพูครับพันธุ์พันธุ์ที่มันร่อนดีๆเนื้อหลายๆในเมล็ดน้อยๆนะครับนี่ บักลำไยหลายพี่น้องปีนี้แต่ว่ากะ ก็ได้ ส่งเขานี่โลละสิบบาทแน่สิบห้าบาทแน่ครับนี่ หลายบักลำไยมันล้นตลาดครับก็เลยถือ อันนี้เก็บเหมือนแล้วครับยังอยู่ต้นข้างหน้าต้นข้างหน้านี่มันคนละพันครับต้นนั้นมันสี มันสีบ่ร่อนปานใดแต่ว่ามันสีความหวานมันสีหลายกว่าต้นนี้ อันนั้นเอาไว้กินครับ มันดกแห้งครับต้นนั้นมันดกแห้ง มันดกแห้งมันเลย ลูกบ่ใหญ่ปานใดหน่วยบ่ใหญ่ปานใดครับพูดน้ำไหลเขามาในบ้านเลยครับ ต้นนั้นครับยังเหลืออยู่ เหลือพอได้กินครับแต่ว่ามันถือฝนบ่ได้เด้พี่น้องมันแก่แล้วถือฝนมันสิแตกครับ ตกแห้งๆเด้อตกแห้งๆเด้อ ตอนแรกเมื่อนี้ก็ว่าที่พาพี่พาน้องเขาออกไป หาอยากหากินนั่นแหละครับไปใส่เบ็ดนั่นละบัดที่นี่ เพราะว่าเขียดเขาย่างเนาะบัดที่นี้ ฝนมันตกมากเสียบ่คือคือสิบ่ได้ไปหรอกครับ ถ้าไปก็สิเป็นไปก้านเขียดละมาไว้มือแรง แม่นเฮาบ่ได้ใส่เบ็ดเฮาก็เอาไว้ให้ย่านางขัวย่านางออมเนาะครับเขียดมันตัวใหญ่แล้วกบน้อยก็หลายครับ เอานี่ล่ะพี่น้อง ดีใจดีใจเป็นคลิปสั้นๆครับ เห็นฝนมันตก ก็เลยมาเอาบรรยากาศฝนตกทางบ้านสามทิดครับทางขอนแก่นอำเภออุบลรัตน์นี่ล่ะให้มาฝากพี่ฝากน้องครับเมื่อนี้ ดีใจแล้วดีใจแล้ว เขาเฮาก็ถือ น้ำถึงหยังแล้วได้ฝนลงไปอีกแล้วก็ แปลงทั่วแปลงข้าวโพดยานางอยู่โน่นอยู่ทั้งไฮทั้งโน่นก็สิได้มีชีวิตชีวาเนาะพี่น้องเนาะเอามันเริ่มตกแห้งแล้วครับก็สิเอาบรรยากาศฝนตก มาฝากพี่ตอนน้องไว้สักนิดนะครับ